สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแตงโมเพชรยนต์นะคะ วันนี้แตงโมมีรถมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ รถคันนี้นะคะ รถคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะ สีขาวมุกนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ไมล์ก็พอดีนะคะ ไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนกิโลเมตรค่ะ ค่ะ เรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสองขีดโครเมียมนะคะ เดี๋ยวไปดูไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้ารถคันนี้นะคะ จะเป็น multi reflector นะคะ อ่า มีสองคู่นะคะ แล้วก็รถคันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างรถบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ล้อนะคะ ขอบล้อจะเป็นขอบล้อยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ส่วนขอบล้อจะเป็นขอบล้อ สิบหก ค่ะ มาพร้อมล้อแม็กเลยนะคะ ทั้งสี่ข้างนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดู เรามาดูที่กระจกกันนะคะ กระจกนะคะจะมาพร้อมไฟเลี้ยวทั้งสองข้างนะคะ ปรับอัตโนมัตินะคะ ส่วนที่จับนะคะ ที่จับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีแต่งข้างๆเป็นโครเมียมนะคะ รถคันนี้นะคะ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูนะคะ มีสเกิร์ตให้มารอบคันเลยค่ะ รวมไปถึงข้างหลังนะคะ เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังของรถคันนี้นะคะ ข้างหลังที่เปิด กระโปรงหลังนะคะ จะเป็นที่จับแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งสองข้างนะคะ มีไฟทับทิมค่ะ แล้วก็ไฟ ท้ายรถนะคะ แบบ ไฟท้ายรถจะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี นะคะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์นะคะ คันนี้สปอยเลอร์ แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรง ที่จับนะคะ ก็จะมีตา Toyota นะคะ แล้วก็มี Corolla Altis นะคะ เรามาดูข้างใน ของข้างหลังกันบ้างนะคะ อันนี้ขออันนี้ล้อนะคะ ล้อจะมากับรถนะคะ ของโรงงานเลยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยค่ะ เรามาดูน็อตกันบ้างนะคะ น็อตกับเม็ดเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ยังไม่มีรอยการแกะนะคะ น็อตนะคะ ยังไม่มีการไขนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ คือยังไม่เคย รถคันนี้ไม่เคยทำสีมานะคะ เพราะว่าสีมันจะสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ มาดูขอบยางกันบ้างนะคะ ขอบยางรถคันนี้นะคะ ขอบยางปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติ ดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ เม็ดอาร์คยังไม่เคยไข ไม่เคยแกะนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนัก เรามาดูด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามคนขับบ้างนะคะ ล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันทั้งเหมือนด้านเมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะเป็นล้อแม็กทั้งสี่ด้านนะคะ ฟิล์มกระจกนะคะ ฟิล์มกระจกก็ฟิล์มแท้จากโรงงานเลยค่ะ ก็จะมีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้มีกันสาดมาให้นะคะ นี่ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย รับรองไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว เครื่องรถกันบ้างนะคะ ข้างในเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นของ Toyota วี วี ที ไอ นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ นั่นจะพัดกล้องไปดูปุ่มเม็ดอาร์ค ปุ่มน็อตนะคะ ยังเดิมๆจากของโรงงานอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีการแกะหรือขันนะคะกับน็อตกับ นี่นะคะ ตัวเครื่องเดิมๆเลยค่ะ หน้ารถมีพร้อมที่ปาดน้ำฝนนะคะ ที่ปาดน้ำฝนก็คือยังไม่เคยเปลี่ยนค่ะ มาพร้อมรถเลยค่ะ แท้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้เรามาดูข้างในกันนะคะ ไมล์คันนี้ก็ ไม่เยอะไม่น้อยก็พอดีนะคะสองแสน แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมี ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ก็คือปรับกระจก ได้ปกตินะคะ ปรับเปิดกระจกได้ปกติทางฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ล็อกรถนะคะ ล็อกรถอัตโนมัติกดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้บ้างนะคะ อันนี้คือเป็นที่ปรับกระจกนะคะ ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ มาดูที่เหยียบมาดูคันเร่งกับ เบรกกันนะคะ คันเร่งนะคะ เจ้าของเดิมแต่งมานะคะ เขาก็จะแต่งนี่มา เดี๋ยวมาดูนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เปิด กระจังหน้ารถนะคะ ส่วนท้ายรถจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในคันนี้นะคะก็จะมีครบเลยค่ะ เปิดวิทยุได้ใส่แผ่นซีดีได้นะคะ รถคันนี้นะคะเป็น ระบบอัตโนมัตินะคะ ระบบออโต้นั่นเอง ข้างๆนะคะ รถคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสี ครีมนะคะ ข้างหลังเหมือนกันค่ะ ข้างหลังคือกว้างมากนะคะ คนนั่งข้างหลังคือนั่งได้สบายๆเลยค่ะ สามคนยังนั่งได้เลยค่ะคันนี้นะคะ รถคันนี้แอร์เย็นมากๆนะคะ แอร์ปกติทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเขารักษารถได้ดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเปิดตรงนี้เปิดได้นะคะ เป็นที่ใส่แก้วน้ำนะคะ วางแก้วน้ำได้นะคะสำหรับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่เปิดเก็บของใส่ของได้นะคะ ก็เหมือนรถยนต์ปกติ มาดูลำโพงกันบ้างนะคะ ลำโพงคันนี้จะอยู่ที่ด้านหน้าซ้ายขวานะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามคนขับนะคะนี่นะคะลำโพงก็จะอยู่ซ้ายซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็มีลำโพงข้างหลังนะคะ รถคันนี้นะคะ ตรงนี้ เป็น กระจกนะคะ กระจกนะ ฝั่งตรงนี้ก็มีนะคะ กันแดดนะคะ แบบแดดเยอะอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นไฟเปิด อัตโนมัตินะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะคะ ไฟตรงนี้ปรับเปิดได้นะคะ ปกติใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อแตงโมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้ ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ หรือมาดูที่เต็นท์รถของเราได้นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปดขีดหนึ่ง หรือเข้ามาซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ ได้นะคะ เต็นท์รถของเราเต็นท์รถเพชรยนต์นะคะ เป็นเต็นท์รถที่ใหญ่ที่สุดในแถวเสรีไทยแถวมีนบุรีเลยค่ะ ค่ะก่อนจากกันแตงโมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแตงโม กดให้กำลังใจแตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ